มาจากความพญา จังหวัดมุกดาหารเฮา ได้สืบทอดไว้มูลเสื้อเกาหลัง ให้พากันเฮียนหู้ปัญญาพญาย้อยเดินตามห้อยเพิ่นสร้างไว้ยังสิได้สืบแนวจังสันแล้วพี่น้องเอ้ยเอาชั่ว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 มันยืนมันยืนอยู่ดีมีแห้ง
เชิญลูกฟ้อนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้หนอมุกดาหารอยู่ย้อนย้อน สารคามอยู่ย้อนย้อน พี่น้องบอนจัดงานอยู่ส่งส่งใจท่านหากประสงค์ บัดนี้ฉันสีใดนั่นเก้าเก้าประวัติเก่าลำพญา น้อแม่ภูมิปัญญาชาวไทยตั้งแต่ปางข้าวกี พี่น้องเอ๋ยลำพญาตั้งแต่กี้คนเบาอ่อยว่าจา โอ้นอทำน้องลำพญาสืบต่อมาทุกวันนี้ นี่แล้วคนโบราณตั้งแต่กี้ เพิ่นว่ามีแต่แค้นนั่นมาเป่า นี่แล้วมีผู้สาวกับผู้บ่าวพากันมาเว้าเกี่ยวพญาเขาใส่กัน บอกว่าทั้งหมอซอยนั่นว่านั่นมาซอยใส่ลำพญา เกี่ยวกันไปนั่นกันมาแก้กันไปกันมาเมื่อมวนกันไปเรื่อย โอ้นอตกมาในสมัยนี้ลำพญาเลยสืบต่อ พากันก่อสร้างไว้พากันก่อสร้างไว้บ่มีให้เสื่อมสูญบ่มีให้เสื่อมสูญ
ฟังสอยล่ะพี่น้องฟังสอย สอยแบบคนโบราณเพิ่นว่าเนาะ พี่น้องเอ้ย คันมันยาวหลายน่ะเพิ่นให้ตัดเด้อ คันมันสั้นหลายเพิ่นให้ต่อ คันมันบ่พอเพิ่นให้ไปหาซื้อ คันมันบ่คือเพิ่นให้แปรใส่ คันมันบ่ใหญ่ สุดแท้แต่วาสนา อันนี้ก็ว่าซอยเอาโฮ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 
เป็นลำพญานี่ต้องมีสอยเนาะแม่เนาะ แก้มเอ้ยเพิ่นว่าแก้มใหม่ๆสมัยไทยเจริญเอ้ย พี่น้องเพิ่นว่าไทยเจริญแล้วอย่าลืมแนวมูลเก่าวัฒนธรรมตั้งแต่เขารักษาไว้อย่าสุไล โอ้นอพากันอนุรักษ์ไว้ สิ่นมีหรือแพ้ไหม มรดกนั่นของไทยสลองไหมนั่นแพ้ด่าง ให้มันงามคือเขามูลของเฮาอย่าให้เสื่อมอย่าให้สูญอย่าให้เศร้ามูลเขาตั้งแต่เดิม นี้แล้วคนมาสู้นั่นมือนี้ หลงลืมไล่ผ่าสลงบ้าวบ้านคงลืมแล้วบอซ้ออูและปีแคน โอ้นอเจ้าผู้น้อยนั่นแล่นแค่สังมาแลนน้ำสมัยพากันลงโมเตอร์ไซค์หยุดเราลืมงานมา คิดฮอดเดนอป้าย่ามมีบุญคุมวัดป่าผู้บ่าวไปผัดขี่มาผู้สาวถ่าอยู่พาม โอ้นอพวกผู้บ่าวนั้นซ้ำน้อยก็เสพต่อยสู้แค้นสุดสะแนนลำพญาเบิกส่งมาแต่แค้นบาน ผู้บ่าวจานลำเตยสีเลยเลยหลอกควง
บัดนี้ผู้ว่าปากตาน ผ่านวาดเป็นพญาไอ้ปากแค้นมาหา คำคืนในวันนี้ น้องสาวใจประสงค์น้ำเจ้าจองเรื่องเพื่อนให้มาเฮาขั้นบ่ฮักบ่มักเจ้าบ่มาเว้าให้เมื่อยขา ขวัญตาใจประสงค์ต่อไม่ยังได้แบกงานขวัญมา บอกว่าใจประสงค์ตั้งต่อเรือ เศร้าว่าแบกไม้พายนั้นมาพร้อม หนูมอมขันมันเป็นตาได้สิสารใส่ลงใส่เป็นตาได้อยู่ซ้อนสิสารสอนนั้นตื่นซ้อน ตางอนขันนายมีเมียแล้วบ่ลงเพื่อนให้มาเฮาสิไทยยาใส่เล่าสิตำเข่าดันซอยเมีย ซอยเมีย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  แม่นแล้ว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 
บัดนี้ทั้งผู้สาวก็เลยว่า อ้ายเอ้ยอย่ามาตีแถลงเล่า เอาเล่ามาจักตอก จักบ่ถือขอก หย่อบ่ถือปองโอ้ยมันสีเสียวใส่มือมันสีเสียวใส่มือ
เฮ้ยยา น้องสาวขันบ่แน่อายบ่ยิงขันบ่จริงอายบ่เว้าขันบ่เอาอายบ่ว่า ขวัญตาขันมันบ่เป็นตาอายบ่ตีไฟลงขันแม่นตีลงแล้วตีขึ้นมันสิยากมันสิลำบากอายแสนสั้นเวทนาโอ้ยควายเฒ่าสิไลโซนเฮ้ยอย่าเอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเฮ้ยอย่า น้องสาวคันไอมีเมียแล้วสิพายมาคือของสิอองมาคือกระตา กระตาสิขัดมาดังดามพาตาน้องหากสิเห็นโอ้ยตาเจ้าหากสิเห็น แม่นแล้ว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 
อ้ายเอ้ยว่าบ่มีนั่นเมียซ้อนซึ่งแพ้สักมาการ หรือว่าลูกอ้ายญาติหรือว่าหลานอ้ายยื้อแพ้เจ้าจะการเสื้อ นี่แล้วเป็นจังซี่ดอกพี่น้องสมัยเก่าอย่าลืมไร ได้รถไถอย่าลืมควายได้ขี่เก๋งอย่าลืมมา สารคามอย่าลืมหลาอย่าลืมอิว ไหมม่อนกระดูกอ่อนโบราณสอนสั่งไว้ให้ไทยเปล่าดาวคืนเฮา เต้าตู โอละนอ
สอยฟังสอยพี่น้องฟังสอย นางเอ้ย นางเอ้ย ขาแหน่ นางเอ้ยเจ้าอาบน้ำเมืองใดสังมาใหม่คือ ทำเทนนางเอ้ย นางเอ้ยเจ้าอาบน้ำเมืองใดสังมาใหม่คือไข่คือคำอายนี่หน้ามันดำคืออีกาอาบน้ำหน้าตีนบ้านได้นางเอ้ย
อายเอ้ย น้องนี่อาบน้ำห้องขนองน้องกระจังขาว เอามากูดหมากน้าวมาถูกระจังเกียง ท่านแม่นอายเอาเมื่อเลี้ยงแห้งสิเกียงกว่าเก่า อันนี้ก็ว่าซอย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย สาวหมอลำกะเสมางามแท้น้อง คันบ่ได้เจ้าชาตินี้อ้ายสิขอตายเกิดชาติใหม่เด้อสาวหมอลำเอ้ยคันชาติหน้าเจ้าเกิดเป็นงัวแม่อ้ายสิเกิดเป็นงัวผู้ผู้ปกป้องหลายๆเสงเด้อนางเอ้ย
เอาโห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  ขอขออนุญาตแนะนำแป๊บเดียว พิเศษด้วยท่าน เป็นเป็นชาว น้องลูกเนาะลูกเป็นเป็นชาวต่างต่างประเทศ พอเป็นชาวแอฟริกาใต้ แม่เป็นคนไทยมาเรียนลูกศิษย์แม่ผมหอมเป็นล่ำพญามาใช่เป็นล่ำเหมือนเวลาเนาะ อนุญาตสั้นๆเนาะครับเอาสวดสู้ให้ท่านวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามครับผมเอาลูกเอาเฮียวเนาะขอเวลาแป๊บหนึ่ง
โอโนสวัสดีทุกท่านพ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาและคุณยายพ่อศรัทธาในงานนี้ สวัสดีพระคุณ นมาในงานอังผู้อยู่หลังอยู่หน้าลุงป้ากูสุคน จังว่าเริ่มแรกต้น ขอบอกซื้อนำหนูซื้อลิลลี่ปิยพร ให้จื้อจำเนาะเอาไว้ พี่น้องเอ๋ยขออภัยแน่ทอนถ้าผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้หลายๆอย่าสุนินทาน้อง หนูเป็นหมอลำน้อยเรียนลำมาใหม่ๆถ้าสิเปรียบใส่ไก่ปีกว่าหันได้หุ่มต้นกำลังเริ่มสิจอขัน ขันสิขันแห้งนั้นต้นโตสัมผัสสันว่าสิตกปีกจันผัดกว่ายานไก่ผู้ลายไม่กลัวยานไก่ผู้ลาย
สวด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 ลินดีปิยพรอายุแค่สิบสามปี ครับผมฟังสอยพี่น้องฟังสอยจังสีแล้วเป็นกำลังใจทุกทุกท่าน ข้าที่ได้บินมากคือนกเจ้า พี่น้องเอ้ยข้าที่ได้ก็ไหลน้ำมาลอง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 พี่น้องเอ้ยข้าที่รวยนั่งอยู่ซื่อๆก็รวย สาธุเด้อผู้ว่านั่งฟังล่ำอยู่นี่ให้มีเงินล้านใส่กระเป๋ามีเงินล้านใส่กระเป๋า ขอบคุณครับ